ลูกมีฝ้าขาวผิดปกติไหมและจะต้องจัดการอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ หลายวันมานี้นะคะพี่กัลได้ inbox นะคะ เรื่องของลิ้นลูกเป็นฝ้าขาวค่ะ ในบางรายก็เป็นฝ้าขาวแบบปกติ และในบางรายก็เป็นฝ้าขาวแบบเป็นเชื้อราค่ะ คลิปนี้นะคะพี่กัลก็เลยจะมาแนะนำคุณแม่ค่ะ ถึงลักษณะฝ้าขาวนะคะ แบบไหนที่ปกติ แบบไหนที่ผิดปกติควรไปพบแพทย์ค่ะ พร้อมกับวิธีการจัดการกับฝ้าขาวในลิ้นลูก และวิธีการป้องกันที่ไม่ทำให้เกิดฝ้าขาวค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆ จากพี่กัลค่ะสำหรับคุณแม่นะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สามารถปรึกษาพี่กัลมาได้ที่ช่องทาง YouTube นี้พี่กัลนมแม่สอนแม่และเด็กและช่องทางเพจนะคะ @Pekanนมแม่ค่ะ ฝ้าขาวในลิ้นลูกนะคะ สามารถพบได้นะคะ ตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึง 6 เดือนค่ะ ซึ่งมีทั้งฝ้าขาวที่เป็นปกติ และก็ฝ้าขาวที่ผิดปกติค่ะ ซึ่งอาการที่ทารกลิ้นขาวหรือเกิดฝ้าขาวนั้นเกิดได้จาก 2 สาเหตุค่ะ สาเหตุแรกก็คือเกิดจากคราบน้ำนมค่ะ สาเหตุที่2นะคะก็เกิดจากเชื้อราค่ะ และทีนี้นะคะเราจะทราบได้อย่างไรค่ะว่าฝ้าขาวที่ลูกเรามีนี้เป็นฝ้าขาวจากน้ำนม หรือว่าฝ้าขาวจากเชื้อรา เรามารู้จักฝ้าขาวจากคราบน้ำนมกันก่อนนะคะ ฝ้าขาวจากคราบน้ำนมนั้นเกิดขึ้นได้ในเด็กเกือบทุกคนค่ะ เพราะเด็กกินนมนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่กินนมชงหรือนมผสมค่ะ จะมีฝ้าขาวเห็นได้มากกว่าเด็กที่กินนมแม่ เนื่องจากนมแม่มีส่วนประกอบเป็นน้ำ 80% ทำให้เด็กที่กินนมแม่จะมีฝ้าขาวน้อยกว่าเด็กที่กินนมผสมค่ะ ฝ้าขาวที่เกิดจากคราบน้ำนมค่ะ เป็นฝ้าขาวที่เป็นปกติแล้วก็เกิดขึ้นได้นะคะ ฝ้าขาวนี้นะคะจะเป็นฝ้าบางๆค่ะ บริเวณลิ้นนะคะ หรือว่าพุ้งแก้มนะคะ จะเห็นชัดหลังจากที่ลูกกินนมเสร็จใหม่ๆค่ะ ซึ่งฝ้าขาวชนิดนี้นะคะ จะเช็ดออกง่ายและลูกก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆค่ะ
พี่กัลมีตัวอย่างฝ้าขาวที่เป็นคราบน้ำนม ซึ่งเป็นฝ้าขาวที่เป็นปกติมาฝากกันด้วยค่ะ
ฝ้าขาวชนิดที่ 2 คือฝ้าขาวจากเชื้อรา เชื้อรานี้นะคะ เราสามารถเจอได้ตามผิวหนังหรือว่าตามช่องคลอดของแม่ค่ะทำให้เด็กแรกเกิดถึงเด็กอายุประมาณ 2 เดือน มีโอกาสที่จะเกิดเชื้อราในช่องปากที่ทำให้เกิดเป็นฝ้าขาว โดยปกติถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะอาการอาจจะหายไปเองได้ค่ะ ลักษณะของฝ้าขาวที่เป็นเชื้อราคือ ฝ้าขาวจะหนาเป็นปื้น เช็ดออกยาก และจะพบตามเยื่อบุผิวสีแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นกระพุ้งแก้ม เพดานปากคนนะคะ ก็จะเป็นจุดขาวๆกระจายไปทั่วปากเลยค่ะ ดูตัวอย่างของลักษณะฝ้าขาวที่เป็นเชื้อรากันนะคะ กรณีที่น้องเป็นฝ้าขาวที่เป็นเชื้อรานะคะ จะมีอาการไม่สบายตัว ร้องไห้งองแง ดูดนมน้อยลงพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องพาน้องไปพบแพทย์ค่ะเพื่อให้แพทย์วินิจฉัย แล้วก็จ่ายยานะคะสำหรับการรักษาเชื้อราในช่องปากของลูกค่ะ และในกรณีที่น้องดูดเต้านมแม่นะคะ คุณแม่ควรจะต้องดูที่หัวนมลานนมของตัวเองด้วยค่ะ ว่ามีลักษณะของการติดเชื้อราไหมลักษณะของหัวนมที่ติดเชื้อราคือหัวนมลานนมนะคะ จะมีสะเก็ดละเอียดนะคะ บริเวณหัวนมลานนม และจะมีอาการเจ็บปวดร่วมด้วย ซึ่งการเจ็บปวดนะคะ ในกรณีที่แม่เป็นเชื้อราที่หัวนมนะคะ คือจะเจ็บแสบ เจ็บร้าวไปที่รักแร้ เจ็บร้าวไปที่สะบัก ปวดร้าวไปทั้งเต้านะคะ อาการปวดนี้จะเกิดขึ้นเมื่อน้องดูดเต้า และทันทีหลังจากที่ทารกออกจากเต้า อาการปวดจะคงอยู่นะคะนานหลายนาทีถึงหลายชั่วโมงค่ะ ถ้าแม่มีอาการแบบนี้ประกอบด้วยนะคะ บ่งบอกได้เลยค่ะว่าลูกของคุณแม่เป็นฝ้าขาวจากการเกิดจากเชื้อรา ทีนี้นะคะเราจะป้องกันนะคะ เรื่องของการเกิดเชื้อราในช่องปากได้อย่างไรบ้างค่ะ วันนี้พี่กันมีมาฝากด้วยนะคะข้อแรกเลยค่ะคือการทำความสะอาดช่องปากของลูกค่ะ ในเด็กที่กินนมแม่นะคะ ให้เราทำสะอาดช่องปากลูก เช้าเย็นค่ะ โดยการใช้ผ้าสะอาดนะคะ ปลายนิ้วมือนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือจะใช้เป็นผ้าก๊อซก็ได้นะคะ หรือบางครั้งพี่กันเห็นมี ที่ขายนะคะ คือเป็นถุงสวมนิ้วมือ ถุงผ้าสวมนิ้วมือ แล้วก็ให้นำไปเช็ดในช่องปากลูกนะคะ โดยการเช็ดนะคะ ให้ทั่วนะคะ ทั้งลิ้นนะคะ แล้วก็กระพุ้งแก้ม เพดานปากนะคะ เช็ดให้หมดนะคะ ในเด็กที่กินนมแม่นี้เราจะไม่ให้กินน้ำล้างปากนะคะ เพราะในนมแม่มีน้ำเยอะแล้วนะคะ เราจะไม่ให้น้องกินน้ำค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในนมแม่มีสารป้องกันเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆนะคะ ถ้าเรากินนมแม่เสร็จแล้วสารพวกนี้จะเคลือบช่องปากลูกค่ะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องกินน้ำเพื่อล้างสารพวกนี้นะคะ ให้เราใช้การเช็ดเช้าเย็น หรือจะเช็ดก่อนนอนด้วยก็ได้นะคะ และในกรณีที่ลูกกินนมแม่แล้วเริ่มอาหารตามวัยแล้ว หรือว่ากินข้าวแล้วนะคะ คุณแม่นะคะจะต้องให้น้องทำความสะอาดช่องปากนะคะ คุณแม่จะต้องทำความสะอาดช่องปากน้องก่อนให้กลับมาดูดเต้านมแม่นะคะ ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาของเชื้อราในช่องปากได้ค่ะ ส่วนในกรณีเด็กที่กินนมผสมนะคะ เด็กที่กินนมผสมเราจะให้กินน้ำตามนะคะ เพียงปริมาณเล็กน้อยค่ะ เพื่อล้างคราบน้ำนมค่ะ แล้วก็ทำสะอาดช่องปากนะคะ เช้าเย็นหรือจะทำก่อนนอนด้วยก็ได้ เหมือนเด็กที่กินนมแม่ค่ะ ข้อที่2นะคะ ในกรณีคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และคุณแม่ใส่แผ่นซับน้ำนมนะคะ บางครั้งที่แผ่นซับน้ำนมคุณแม่เปียกชื้นทำให้เกิดการอับชื้นที่บริเวณหัวนม ส่งผลให้คุณแม่เป็นเชื้อราที่เต้านม และน้องก็ติดเชื้อราจากคุณแม่นะคะ คุณแม่จะต้องอย่าปล่อยให้ เต้านมของคุณแม่อับชื้นนะคะ หมั่นเปลี่ยนแผ่นซับน้ำนมหรือว่าเสื้อในที่เปียกแฉะ ออกนะคะ อย่าปล่อยให้เต้านมชื้นเด็ดขาดค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะทำความสะอาดของใช้ลูกนะคะ โดยเฉพาะของที่ลูกชอบเอาเข้าปากนะคะ อย่างบ่อยครั้งค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ในวัยน้องที่ชอบดูดมือดูดนิ้วนะคะ คุณแม่ก็ต้องทำสะอาดมือของน้องด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การทำสะอาดอุปกรณ์ให้นมลูกไม่ว่าจะเป็นขวดนมจุกนม หรืออุปกรณ์ปั๊มนมของคุณแม่ควรจะต้องทำความสะอาดอย่างถูกวิธีค่ะล้างและนึ่งฆ่าเชื้อค่ะ กรณีไม่ได้นึ่งฆ่าเชื้อแต่ต้มในน้ำเดือด ต้องต้มนานอย่างน้อย 20-30 นาทีค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ หมั่นสังเกตฝ้าขาวในปากลูก ถ้าลูกมีฝ้าขาวในปากนะคะ คุณแม่ต้องลองเช็คดูนะคะว่าเช็ดออกหรือเปล่า แต่อย่าเช็ดแรงไปนะคะ บางคนเช็ดแรงจนปากลูกเป็นแผลเลยค่ะ อันนั้นไม่ได้นะคะ ถ้าเราเช็ดแล้วเช็ดไม่ออกร่วมกับน้องมีอาการงองแง ดูดนมน้อยลง ให้คุณแม่พาน้องไปพบแพทย์ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะกับเรื่องของทารกลิ้นขาวหรือว่าฝ้าขาวในปากลูกนะคะ ไม่ยากเกินไปนะคะ ที่คุณแม่จะดูแลและป้องกันนะคะ ไม่ให้ลูกเกิดปัญหาเรื่องของเชื้อราในช่องปากค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่างๆของพี่กัลนะคะ ในช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ